โอ้โหมากันทั้งบ้าน ไปแล้วไปแล้วไปวิ่ง กลับบ้านกลับบ้าน ไปวิ่ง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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตุยนุยตุยนุยตุยนุยไปแล้ว ได้เวลา พาน้องดาวกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านกันครับกลับบ้านกันครับ เก่งมากเลย สุดยอดสุดยอด กลับบ้านลูกกลับบ้าน โอ้บรรยากาศยามเย็นเสียงช้างร้องเปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวเปล่านะ บรรยากาศยามเย็นแล้ว ครับ
คลิปนี้เดี๋ยวเราไปถึงบ้านใกล้ถึงบ้านตาพริกเดี๋ยวพ่อจะวิ่งกลับบ้านเลยดูน้องดาวจะไปยังไง
น้องดาวจะวิ่งตามไหมอย่างนั้นเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าน้องดาวจะวิ่งตามพ่อกลับบ้านไหมหรือว่าจะวิ่งไปไหนเรามาดูกันนะ หลงเอ้ยไม่เอาลูกพี่หลงครับกลับบ้านกับน้องเร็ว หลงครับมามามา
เจ็บบอลไป
ไปลูกไป
ไปกินข้างเขามาเจ็บ
มา
เจ็บ มา เจ็บเจ็บ
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิป ไอ้เสียบ่อน เอ๊ะ ไอ้เสียบ่อน โอ้ไอ้เสียห้ายักษ์ หนักที่ยักษ์เนี่ย
เฮ้ย ลิ้นหอยแล้วนะเมื่อยบ่ โอ้ยย่านลูกบอล ย่านสร้างหรือย่านลูกบอลน่ะ ไปลูกไป
มาหลายเจ็บมือนี่ มาแล้วมาแล้วคุณ
โอ้โหมากันทั้งบ้าน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ลงกลับบ้าน ลงกลับบ้าน กลับบ้านกับน้องเร็วๆ
เราบุกเลย เราบุกเรา มามาไปไปยังโมแมนเห็นเอาไปแล้วคุณโมแมนโมแมน
ไม่ใช่บ้านเรานะทางนั้นน่ะ
โมแมนโมแมนแล้วสิ โมแมนโมแมน โอ้ยหลงกับพ่อหลง
ไปวิ่ง กลับบ้านกลับบ้าน ตามหามิ่งแล้ว มิ่งเข้าคอกแล้ว
มาพอกแล้วมามามา
ไปเร็ว
มามานิ่งไปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเล่นต้นไม้มิ่งก่อนนะพ่อหนูคันหนูคัน หนูขอเล่นต้นไม้มิ่งก่อน
เอาน้องลงก่อนเอา เอาน้องลงเอ้ยน้องลง
หนูคันครับหนูคัน
แต่มันมวนจะบ้านยิงไปนั่นบ่น้องลง
ดาวทำทุกที่ให้เหมือนบ้านตัวเองครับพ่อ
รักนี้กับบ้านเด้อนี่
เฮ้ยเฮ้ย
รักนี้กับบ้านซะเนาะ
อย่าพึ่งครับพ่ออย่าพึ่งครับ
อันนี้นี่กลับบ้านก่อนไป ก็เลยยื้อนะ เอาเอา ก่อน เออเยอะ เอาเอ้ย เอาลงเอ้ยมาแล้วลง เร็วลง
มิ่งบ่ได้อยู่นาน มิ่งเข้าคอกแล้ว อ้วน มิ่งอยู่ในคอก
โอแมน
มิ่งอยู่ในคอกมิ่งอยู่ในคอกไป มิ่งอยู่ในคอกไปเลยหามิ่งไป
มามา
บ่อยากกลับบ้าน
อยู่ พอกลับบ้านก่อนเด้นี่
ไป
ฮะ พอกลับบ้านก่อนเด้อเฮ้ย ไปบ้านก่อนเด้อ
ไปวิ่ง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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตุยนุยตุยนุยตุยนุยไปแล้ว เฮ้ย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 มิ่งงงมิ่งงงโอ้ยมิ่งตกใจ มิ่งตกใจตัวอะไรวิ่งมา โอ้โหวิ่งมาแบบฝุ่นตลบมิ่งตกใจเลยไปป้าป้าไปเล่นทรายบ้านเฮาไปไปน้องมิ่งเข้าคอกแล้วไป อย่าไปญาติน้อง
ไปลักกินอ้อยนี่
แอบขโมยกินอ้อยมิ่งแล้วนะ
มามาจะค่อยมาเล่นไปไปกลับบ้านกลับบ้านพอแล้วไปเล่นบ้านไรอ่ะ พอแล้วไป ไปไป ไปไป ไปไป
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านลูกกลับบ้าน
พอแล้วพอแล้ว จะไปเรียกฮะ
ไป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 เรื่อยๆแม่จะได้ไปทำกับข้าว วิ่ง
อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนมาเฮ้ย เฮ้ยเร็ว
เร็ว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 
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว มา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 พอแล้วดาว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วอาบน้ำมามามา เดี๋ยวหมอตัวบอลนั่น อ่ะ อ่ะฝากทิ้งท้ายก่อนเลยแม่เพราะว่าเดี๋ยวอาบน้ำ
พ่อ
อ่ะ อย่าลืมติดตามด้วย เอฟ ซี เอ้ยทุกคลิปนะครับ เอา
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปเลยนะคะ
มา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 น้อง จับลงจับน้องลง โอ้ยยังไงลูกบอลน้อง
อุ้ยพี่หลงพี่หลงคลองชายแล้ว
มามาน้อง ลงมาเถอะลูกบอลไปเว้ยเอา เอาเอา เดี๋ยวเอา ตั้งแต่ลำตัวก็ถอย
ล้างเนื้อล้างตัวก่อนหนูมาจากป่าลูก
เอา เอาถอยน้องลงเดี๋ยวจับ จับจับ จับจับ เอา
ล้างเนื้อล้างตัวก่อนครับ
เอาลงคนหมูลงหมู เออหมูลงหมู หมูลงหมูเออหมูลงหมู หมูมันบ่ถึกหมอนถึกบ่ละโอ้โห้
โอ ย มาถึกหมอนมาถึกห้มอน
โอ ย อ่า เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวห้องเอา เอาเอา เป็นเต็มที่เลยเอาหมูลงเอาหมู หมูลงเออหมูเออเออ ตั้งตัวก่อน
เออ เออ ล้างเนื้อล้างตัวก่อนเข้าบ้านนะคะแม่แม่
โอ้สบายกูสบาย เอา มีขยะกินน้ำพร้อม
ดูท่านอนกินน้ำนะคะ อะไรจะสบายขนาดนั้นลูก
เอา เมื่อยได้กินหน่อย
ทำไมหนูสบายจังเลยครับ
เอามันติแตกได้หนึ่ง เอา ปัดไปใส่อีก
หนูจะไปไหน หืม
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโต
หนูจะไปไหนลูก
อุ้ย
ฮะ หนูจะไปไหน โอ
อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
้ยตึม
อย่าเนียนอย่าเนียน
จะแอบไปขโมยกินของมิ่ง <laughs> จะแอบไปขโมยกินอ้อยกินหญ้ามิ่งแล้วนะ
อย่าเนียนอย่าเนียนเอาลง เล่นมาถอย
ใช่ไหมจะแอบไปขโมยกินหญ้ากินอ้อยมิ่งนั่น
มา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 ถอย
บอกแล้ว บอกแล้วไม่เชื่อบอกแล้ว
ถอยเอา เอา
ตีเนียน ตีเนียน
โอ้ย
ตีเนียนไงตีเนียน ไม่เอา เอาไว้ให้น้องกินคุณตาพริกไม่อยู่
พอพอ แล้วไว้เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาปาปามาเอาอ้อยเราดีกว่ามา
ไปไปอย่าเพิ่นเหมือนละวิ่งไป
บ่เอาบ่เอาอย่าเฮียเน่ากับมี่มามามา ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ช่วย
บ๊ายบายสวัสดีคร
ครับ ครัับ
บ